JZB Studio Presents มหากาพย์ Bedazzled เจ็ดพรพิลึกชีวิตเปลี่ยน เอเลียสเป็นหนุ่มเนิร์ดพนักงานออฟฟิศที่เพื่อนๆเนี่ยมักจะไม่ค่อยอยากสุงสิงด้วยครับ ซึ่งเอเลียสเนี่ยก็มักจะเข้าไปทักทายไปตีสนิทกับเพื่อนๆ แต่เพื่อนเนี่ยก็มองว่าเขาเป็นเอเลี่ยนมากกว่าเอเลียสครับ ไม่รู้ว่าพวกแม่งคิดว่าพระเอกของเราเนี่ยติดโควิดหรือเปล่า ไม่ค่อยอยากคุยไม่ค่อยอยากคบด้วย ขนาดเอเลียสชวนเพื่อนทุกคนนะครับที่ทำงานเนี่ยไปดื่มเบียร์ยังโดนปฏิเสธ พอพระเอกของเราตัดสินใจที่จะไปดื่มคนเดียวเนี่ยก็ไปเจอกลุ่มเพื่อนตัวเองครับที่กำลังนั่ง drink กันอยู่อ้าวไอสัตว์ไหนบอกว่าไม่ไปไงพอเอเลียสเห็นกลุ่มเพื่อนพี่แกก็โกรธครับแต่ก็ไม่แสดงออกครับทำทีเป็นยิ้มไปขอนั่งดื่มด้วยคนคือเอเลียสพระเอกของเราเนี่ยมันแอบปิ๊งสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแอริสันมานานแล้วครับตั้งแต่ทำงานด้วยกันที่บริษัทเก่าเลยแต่แอริสันเนี่ยไม่รู้จักเอเลียสเลยครับผมกลุ่มเพื่อนของเอเลียสเนี่ยก็ชอบขัดตลอดนะครับว่าเฮ้ยมึงมันก็แค่หมาวัดอย่าไปเด็ดดอกฟ้าเลยสัตว์แต่พระเอกเราเนี่ยอยากเล่นของสูงครับเดินเข้าไปม่อแอริสันแต่แอริสันเนี่ยเสือกจำพระเอกไม่ได้ซะงั้นทำให้พระเอกต้องแห้วแดกแถมโดนกลุ่มเพื่อนของเขาครับหัวเราะเยาะสมน้ำหน้าหลังจากที่เอเลียสหนุ่มออฟฟิศอดออฟสาวเขาก็นั่งบ่นพึมพำครับว่าเขาเนี่ยยอมถวายทุกสิ่งเพื่อแลกกับการได้สยิวกับแอลิสันและทันใดนั่นเองเขาก็ได้พบกับสาวสุดเอ็กคนหนึ่งที่ทำท่าจะสนใจตัวเขาครับกวักมือให้พระเอกครับเข้ามานี่สิ baby พอพระเอกเข้าไปหาก็ทำตัวไม่ถูกสิครับมีแต่จ้องนมเขาครับและตะลึงในความสวยของเธอและเธอเนี่ยก็พูดกับพระเอกว่าฉันเห็นนายคุยกับผู้หญิงนะนายเนี่ยอยากโจ๊ะพึมๆเธอใช่ไหมพระเอกก็ตอบไปครับว่าอะไรคุณพูดอะไรเนี่ยก็ฉันเนี่ยได้ยินว่านายจะยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้กับเธอพระเอกก็งงสิครับคุณได้ยินได้ยังไงผมอยู่ตั้งไกลจากนั้นเธอก็ลากพระเอกออกมาข้างนอกครับก่อนจะเป็นฝ่ายเปิดจับพระเอกจูบเฮ้ๆโดยไม่สนใจสองสาวครับที่มองอยู่จนสองสาวครับต้องเดินหนีครับซ้ำกันให้พอใจเธอซะแต่เดี๋ยวก่อนครับนี่ไม่ใช่หนังเอ็กนะครับเธอได้ทำการลุกออกมาจากตัวพระเอกครับแล้วบอกว่ามาคุยเรื่องธุรกิจกันพอพระเอกได้ยินเนี่ยก็ตอบกลับไปครับว่าเออคือผมไม่เคยซื้อกินมาก่อนนะครับมากสูงสุดก็แค่สมัครเป็นสมาชิกรายเดือนพรฮับครับเธอคนนั้นก็ตอบพระเอกกลับไปว่ากูไม่ใช่อีตัวไอ้ควายและเธอก็บอกต่อนะครับว่าเธอน่ะมีความสามารถที่จะทำให้สิ่งที่พระเอกต้องการกลายเป็นเรื่องจริงได้ฉันคือมัจจุราชพอพระเอกได้ยินก็ขำกากสิครับ <laughs> มัจจุราชเป็นคุณคุณจะเชื่อไหมล่ะครับคุณจิตดีใครเชื่อแม่งก็บ้าแล้วครับพระเอกก็เลยรีบเดินหนีเธอออกมาครับแต่เดินออกมาได้ไม่ถึงห้าวิก็ต้องตะลึงครับเมื่อเห็นผู้หญิงคนนั้นโผล่มาตรงหน้าของเขา และคือมึงเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนอะไรเร็วมากเล่นเอาพระเอกเวอร์เฮ้ยมึงทำได้ยังไงอะเท่านี้ยังไม่พอนะครับเธอได้ทำการเสกไฟที่แก้วโชว์พระเอกตอนนี้เอเลียสเริ่มเชื่อแล้วครับว่าเธออาจจะเป็นมัจจุราชซึ่งมัจจุราชนะครับโอ้ชื่อแม่งโคตรยาวเลยเฮียกูเปลี่ยนใหม่แล้วกันผมจะให้ชื่อมัจจุราชว่าเจนนี่แล้วกันนะครับผมอ้าวทำไมล่ะอาลาดินมันยังมีจินนี่เลยของเอเลียสนี่ก็คือเจนนี่ไงมันก็ให้พรเหมือนกันปะเจนนี่ก็บอกนะครับว่าเอเลียสเนี่ยแกล้งทำเป็นมีความสุขตอนอยู่ที่ทำงานแต่ลึกๆแล้วเนี่ยเขาน่ะแอบเหงาตอนที่กลับไปอพาร์ตเมนต์เธอก็บอกให้เอเลียสอธิษฐานมาซะฉันจะให้ตามที่นายขอพระเอกของเราก็เลยขอบิ๊กแม็กกับโค้กขวดใหญ่ครับและเธอก็พาพระเอกมาซื้อที่ร้านครับไอ้เหี้ยแล้วต้องจ่ายตังค์ซื้อเองด้วยเพื่อเพื่ออะไรนี่คือสิ่งที่พระเอกของเราบ่นให้เจนนี่ฟังครับพรแบบนี้กูทำเองก็ได้พระเอกของเราเนี่ยก็เลยตัดสินใจครับที่จะกลับแต่ครั้งนี้ของจริงแล้วนะครับเจนนี่ลากพระเอกครับกลับไปที่ห้องทำงานของเธอและได้ทำการแปลงร่างที่แท้จริงให้เอเลียสดูครับโอ้โหเล่นเอาเอเลียสอ้วกแทบพุ่งเลยจะจูบกับผู้ชายก่อนที่เธอจะทำการแปลงร่างกลับเป็นเจนนี่ครับตอนนี้เอเลียสเชื่อแล้วครับว่าเจนนี่เนี่ยคือมัจจุราชไม่ใช่นักร้องก่อนจะเอาสัญญาให้เอเลียสดูซึ่งในสัญญานะครับคือมัจจุราชจะสามารถให้พรผู้ใช้ได้ถึงเจ็ดข้อเอเลียสก็เกือบเคิมแล้วครับจนไปสะดุดกับบรรทัดที่เขียนว่าหลังใช้พรครบเจ็ดข้อเขาต้องขายวิญญาณให้แก่มัจจุราชเอเลียสพอเห็นครับมันก็โอ้ยไม่เอาไม่เอาแต่เจนนี่ก็สู้โปรโมทใหญ่ยิ่งกว่าขายประกันอีกครับเฮ้ยมันคุ้มนะเว้ยเจ็ดข้อแลกกับหนึ่งวิญญาณก่อนจะเสกภาพชีวิตรักของเอเลียสกับแอลิสันแม่สปอนเซอร์ซันซิลต้องเข้าแล้วครับผมสวยซะขนาดนี้ความรักทำให้คนตาบอดครับเอเลียสตัดสินใจที่จะเซ็นสัญญาขายวิญญาณให้กับมัจจุราชหลังจากเซ็นเสร็จเจนนี่ครับก็ให้เพจเจอร์กับเอเลียสมาแล้วบอกว่าถ้ามีพรข้อไหนที่ไม่ถูกใจนะแค่กดหกหกหกนะแล้วตัวเอเลียสจะกลับมาหาเจนนี่ทันทีพระเอกเราก็งงสิครับเอ้ยทำไมพรที่ขอจะไม่ถูกใจล่ะครับท่านเจนนี่ก็บอกไปนะครับว่าพรทุกข้อเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีทั้งเรื่องดีกับไม่ดีอยู่แล้วและเอเลียสก็ได้ทำการขอพรข้อแรกในทันทีขอให้ผมได้แต่งงานกับแอลิสันและเป็นคนที่รวยรวยยิ่งกว่าเสียโป้และมีอิทธิพลมากๆและเจนนี่ก็ได้ทำการเสกพรให้กับเอเลียสเอเลียสตื่นขึ้นมาบนเตียงที่ไม่คุ้นเคยครับมันนุ่มนิ่มและฟูไม่แข็งเหมือนเตียงที่เขาเคยนอนที่อพาร์ตเมนต์ที่นอนอยู่ข้างๆเขานะครับก็คือหวานใจแอลิสันใช่แล้วครับพรของเอเลียสกลายเป็นเรื่องจริงถึงแม้ตอนนี้ลุคของเขาจะเหมือนพี่เสกก็ตามแต่เขาก็ดีใจครับที่พรสมหวังเขากลายเป็นคนรวยครับรวยแบบโคตรพ่อโคตรแม่รวย บ้านเนี่ยยิ่งกว่าคฤหาสน์และภาษาที่เขาใช้สื่อสารเนี่ยกลายเป็นภาษาสเปนครับซึ่งเอเลียสก็รู้สึกภูมิใจมากครับที่เขาสามารถพูดสเปนได้คล่องถึงกับไปบอกคนรับใช้เลยนะครับว่าเขาอยากให้ครูที่สอนภาษาสเปนเขาเนี่ยมาได้ยินตอนที่เขาพูดอยู่ตอนนี้จังเลยตอนนี้เอเลียสกลายเป็นคนเห่อหมอยพูดภาษาสเปนแล้วครับจนคนรับใช้ต้องถามเลยครับเจ้านายครับมึงบ้าหรือเปล่ากลุ่มเพื่อนเหี้ยของเอเลียสนะครับที่ออฟฟิศในตอนนี้เนี่ยกลายไปเป็นลูกน้องของเขาครับแต่ภายใต้ความสุขก็มีเรื่องผิดปกติครับผมเมื่อเอเลียสดันไปเห็นแอลิสันเมียของเขากำลังกุ้งกิ้งกับชายคนหนึ่งครับเอเลียสโกรธถึงกับดึงหนวดตัวเองหนวดอาจารย์เจ็บไว้จากนั้นพวกลูกน้องของเอเลียสก็มาแจ้งครับว่าคนที่กุ้งกิ๊กกับแฟนลูกพี่เนี่ยมันมีชื่อว่าราอูแถมโชว์รูปภาพครับที่ทั้งสองเนี่ยไปสวีทกันจนพระเอกของเราเนี่ยเจ็บอายบออยากเชื่อสายตาด้วยโทสะเขาเดินขึ้นไปหาเมียครับแล้วถามว่าเป็นหยังเจ้าคือเฮ็ดจังสีกับคอยซึ่งเธอก็ตอบกลับเขาไปนะครับว่าเธอน่ะเกลียดเอเลียสมากๆและไม่เคยชอบเอเลียสเลยและเธอก็ไล่พระเอกออกจากห้องครับก่อนที่ลูกน้องจะพาพระเอกไปที่บริษัทที่เขาทำงานครับโดยอ้างว่าตอนนี้เกิดปัญหาขึ้นที่บริษัทพอไปถึงที่ทำงานเอเลียสมันก็คิดว่าเฮ้ยนี่กูผลิตน้ำตาลขายจนรวยเหรอวะแต่พอได้ชิมไปเท่านั้นแหละครับเออโหมันไม่ใช่น้ำตาลมันคือผงวิเศษที่ใช้สูตรใช้ดมแก้อาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมเพิ่มเติมมาคือดีดครับเอเลียสมันก็บ่นโวยวายให้ลูกน้องฟังสิครับเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่กูรวยจากการค้ายาเหมือนในเรื่องนาโคสใช่ไหมก่อนที่ราอูจะโผล่ออกมาครับแล้วบอกว่าเขาได้ทำการซื้อตัวลูกน้องของเอเลียสแล้วและทั้งคู่เนี่ยก็ได้เปิดฉากยิงกันครับเอเลียสเนี่ยสามารถหนีออกมาได้ก่อนจะวิ่งไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์เอเลียสก็พยายามครับที่จะคว้าเพจเจอร์แต่ก็พลาดทำเพจเจอร์ตกเขาตัดสินใจที่จะกระโดดลงไปเพื่อคว้าเพจเจอร์โชคดีครับที่เขาสามารถคว้าเพจเจอร์กดหกหกหกได้ทันเวลาก่อนดิ่งลงสู่พื้นเอเลียสว้าไปโผล่ที่รถยนต์คันหนึ่งครับซึ่งก็มีเจนนี่เนี่ยปลอมตัวเป็นตำรวจไปเขียนใบสั่งมั่วๆครับพอเจอเจนนี่เข้าเอเลียสก็บ่นเป็นชุดเลยครับเฮ้ยเจนนี่ทำไมกูได้เป็นเจ้าพ่อค้ายาล่ะและทำไมแอริสันถึงนอกใจผมเจนนี่ก็บอกไปครับว่าเงินทองน่ะมันเป็นของนอกกายทุกคนเนี่ยต่างขอพรข้อแรกคือความรวยและอิทธิพลซึ่งมันก็ไม่เคยสำลิดผลส่วนเรื่องเจนนี่เนี่ยมึงขอให้ได้แต่งงานกับเธอไม่ได้ขอให้เธอรักมึงต่อมาเจนนี่ก็พาเอเลียสครับแอบไปที่ห้องของแอลิสันเพื่อค้นหาว่าสเปคผู้ชายของแอลิสันเนี่ยเป็นคนยังไงจนได้ข้อมูลมาครับว่าสเปคของแอลิสันเนี่ยต้องเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายและเจ้าอารมณ์เอเลียสก็เลยขอพรข้อที่สองเลยครับขอให้ผมเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ที่สุดในโลกและอ่อนไหวที่สุดในโลก รวมไปถึงทำให้เธอรักผม และเจนนี่ก็ทำการเสกให้พรของเขาเป็นจริง เอเลียสไปโผล่ที่ทะเลสาบแห่งหนึ่งครับ เขากลายเป็นนักกวีแต่งกลที่เทพยิ่งกว่าสุนทรภู่เล่นเอาแอลิสันคนรักของเขาเนี่ยหวั่นไหวตามเลยครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายครับ แต่งกลเพลินๆแล้วมองพระอาทิตย์มันก็ร้องไห้กับความสวยงามของแสงพระอาทิตย์จริงอยู่ครับที่มันคือสเปคของแอลิสันแต่เวลาที่เขาพูดทุกคำพูดนะครับมันจะเป็นกลหมดเลยครับไม่รู้ว่าพี่แกแดกแคปชั่นใน ไอ จี หรือเปล่าถึงสามารถพูดได้เยอะขนาดนี้มีเหรอผู้หญิงจะไม่รำคาญไอสัตว์พูดไปแล้วก็ชำเลืองพระอาทิตย์ร้องไห้ตามแสงอาทิตย์ใครมันจะทนคบครับแอลิสันก็เลยเทพระเอกครับหนีไปอยู่กับหนุ่มห้าวเอเลียสมันก็ร้องไห้ไปกดหกหกหกไปครับพอวาร์ปกลับไปหาเจนนี่เอเลียสก็ได้เรียนรู้ครับว่าเขาไม่เข้าใจผู้หญิงเลยแม้แต่นิดต่อให้สเปคของแอลิสันคือหนุ่มที่อ่อนไหวแต่สุดท้ายเธอดันเลือกหนุ่มห้าวแทนเขาครับเอเลียสมันก็เลยขอพรข้อที่สามทันทีครับขอให้ผมเป็นชายที่ห้าวสูงใหญ่แข็งแกร่งและเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงเจนนี่ก็จัดให้ครับได้หมดถ้าสดชื่นระวังลื่นถ้าพรไม่สำเร็จทันใดนั้นเอเลียสก็กลายเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลที่มีชื่อเสียงมากๆครับผมและเป็นนักกีฬาที่เก่งโคตรๆแฟนๆเนี่ยต่างพากันรักใคร่ครับแอลิสันในตอนนี้ก็กลายเป็นนักข่าวครับที่จะมาสัมภาษณ์เอเลียสซึ่งเธอเนี่ยก็ทำท่าเหมือนจะชอบพระเอกของเราด้วยครับบอกเลยว่าตอนนี้เอเลียสนี่แม่งยิ่งกว่าเปรตอีกครับตัวอย่างใหญ่เลยฮะเอเลียสก็เลยชวนแอลิสันครับเธอไปดู เจ ซี บี ที่บ้านเรามาเธอก็ตอบตกลงครับแต่เอเลียสเนี่ยขอแต่งตัวก่อนแป๊บนะแต่พอถอดผ้าออกมาเท่านั้นแหละโอ้โหเฮ้ยฮัมกูอยู่ไหนมึงเอาพระเอกมัมมี่กูมาฆ่าชัดๆเหมือนโดนเจนนี่แกงอะครับทำให้ตัวใหญ่แต่ว่าไข่หดพอแอลิสันเห็นแบบนั้นครับก็รีบปฏิเสธเลยครับว่าคืนนี้ฉันไม่ว่างแล้วนะพรข้อนี้ไม่เป็นดังหวังเอเลียสเลยกดหกหกหกกลับไปหาเจนนี่อีกครั้งพอกลับไปหาเจนนี่เขาก็เลยขอพรข้อที่สี่ครับขอให้ผมเป็นคนที่หน้าตาดีพูดจามีชาติสกุลเจนนี่ก็เสกให้เอเลียสครับกลายเป็นหนุ่มที่หล่อมาดผู้ดีในทันทีเวลาที่เขาพูดอะไรเนี่ยโอ้โหสาวๆกรี๊ดกราดครับมีแต่คนคอยชื่นชมและเขาเนี่ยก็ไปเจอกับแอลิสันเข้าครับแน่นอนว่าแอลิสันเนี่ยอดใจความหล่อของเขาไม่ไหวครับตกหลุมรักในทันทีครับเฮ้ยเอเลียสพรนี้แม่ง work ว่ะโคตรปังปุริเย่เลยฮะทั้งสองครับตัดสินใจที่จะไปจบที่ห้องของเอเลียสแต่พอไปถึงห้องครับทั้งสองเนี่ยต่างตกตะลึงครับเมื่อเจอกับพี่ม้าซึ่งเจม้านะครับก็บอกว่าเอเลียสน่ะคือผัวของเดียนอีชะนีมึงเป็นใครใช่ครับเอเลียสเป็นเกย์ครับผมเจนี่ก็โคตรทำบาปเลยครับเสกให้กลายเป็นคนหล่อมาดผู้ดีแต่สุดท้ายก็ไม่ได้กับแอลิสันเหมือนเดิมครับเอเลียสกดห หกหกหก วาร์ปกลับไปหาเจนนี่แล้วรอบนี้เอเลียสก็เล่นใหญ่เลยครับผมพรข้อที่ห้าขอให้ผมเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเป็นยังไงล่ะความคิดพี่เอเลียสถ้าเป็นประธานาธิบดีมันต้องมีสาวๆรุมชอบอยู่แล้วโดยเฉพาะแอริสันเจนี่ก็เสกให้เขาเป็นประธานาธิบดีครับแต่ถ้าเรื่องเป็นลิงคอนไอเฮียและเป็นวันที่จะถูกฆ่าในโรงละครด้วยโชคยังดีครับก่อนที่เขาจะโดนยิงเอเลียสกดหกหกหกหนีมาได้ทันเวลาพอดีพอกลับไปรอบนี้ครับเอเลียสก็เลือกที่จะไม่ไปหาเจนนี่เขากลับไปทำงานปกติระหว่างที่ทำงานอยู่เนี่ยเจนนี่ก็โผล่มาที่หน้าคอมพิวเตอร์ของเขาครับแล้วบอกว่าพรของเอเลียสเหลืออยู่หนึ่งข้อนะเอเลียสก็ตกใจสิครับเฮ้ยได้ไงเนี่ยมันเหลืออีกสองข้อไม่ใช่เหรอเจนนี่เนี่ยก็เลยตอบไปเลยครับว่าเอ้าจำไม่ได้เหรอที่เธอขอบิ๊กแม็กกับโค้กไงอันนั้นฉันก็นับนะวันนั้นเอเลียสก็เครียดสิครับตัดสินใจที่จะไปปรึกษาบาทหลวงคนหนึ่งครับเขาก็เล่าเรื่องที่เขาไปเจอมัจจุราชให้บาทหลวงฟังก่อนที่บาทหลวงจะแจ้งเจ้าหน้าที่ครับให้มาจัดการตัวเขาแล้วเป็นเจนนี่ครับที่มารับช่วงต่อพาไปเข้าเรือนจำก่อนจะพูดกับเอเลียสว่ารีบขอพรซะวันนั้นเอเลียสก็เลยได้นอนคุกครับผมซึ่งในห้องขังเขาก็ได้เจอ roommate คนหนึ่งแล้วเอเลียสเนี่ยก็เปิดใจเล่าเรื่องมัจจุราชให้ roommate คนนั้นฟัง roommate เนี่ยก็พยายามปลอบใจเอเลียสครับนายน่ะขายวิญญาณไม่ได้อยู่แล้วเพราะวิญญาณไม่ใช่ของนายตั้งแต่แรกมันเป็นของพระเจ้าต่างหากเป็นคำปลอบที่แม้แต่คนพากย์อย่างผมและเอเลียสยังงงเลยครับว่ามันต้องการจะสื่ออะไรเอเลียสก็เลยถามครับว่าเฮ้ยคุณเป็นใครเขาก็ได้แต่ยิ้มโชว์ฟันนะครับแล้วบอกว่าแค่เพื่อนคนหนึ่งในเช้าวันต่อมาเอเลียสก็ถูกปล่อยให้กลับบ้านครับเขาตัดสินใจที่จะเข้าไปหาเจนนี่พอเจอเจนนี่เอเลียสก็บอกเลยครับว่าผมอยากออกจากค่ายค่ายขอพรเออผมน่ะไม่อยากจะขอพรอะไรอีกแล้วเจนนี่พอได้ยินแบบนั้นก็โกรธสิครับไม่ได้ยังไงมึงต้องขอพรรีบขอมาซะกูจะได้เอาวิญญาณมึงไปถึงขั้นกับจับเอเลียสขู่เลยครับว่าจะยอมตายด้วยการขอพรหรือถูกไฟย่างตายเอเลียสก็เลยตัดสินใจขอพรข้อสุดท้ายครับขอให้แอลิสันมีความสุขตลอดกาลจากนั้นเจนนี่ก็ปล่อยเอเลียสครับก่อนที่เขาจะวาร์ปมาตื่นที่หน้าศาลแบบมึนงงแล้วเจนนี่ก็เข้ามาคุยกับเอเลียสครับเจนนี่บอกว่าพรที่เอเลียสขอข้อสุดท้ายน่ะทำให้การขายวิญญาณถูกยกเลิกครับในสัญญาบอกไว้ชัดเจนครับถ้าคนที่ทำสัญญามีการแสดงความเมตตาอย่างจริงใจจะทำให้สัญญาเป็นโมฆะซึ่งคนส่วนใหญ่ที่เวลาเซ็นเนี่ยมันไม่ค่อยจะอ่านสัญญากันเต็มๆหรอกครับเหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้เอเลียสยังไม่ตายเอเลียสมันก็ดีใจครับที่ไม่ถูกขายวิญญาณก่อนที่จะจากกันกับเจนนี่เนี่ยเธอก็ได้ให้คติสอนใจเอเลียสนะครับว่าจะดีหรือชั่วมันไม่ได้อยู่ที่พระเจ้าหรือฉันมันอยู่ที่ตัวนายนั่นแหละว่าจะเป็นคนกำหนดมันยังไงและเอเลียสก็ไปทำงานครับก่อนที่จะเข้าไปทำงานเขาก็ไปพบกับแอลิสันแต่รอบนี้เอเลียสดูมีความมั่นใจมากขึ้นครับกล้าเข้าไปจีบเข้าไปม่อ แต่เอลิสันเนี่ยก็บอกว่าเธอน่ะมีแฟนแล้ว แต่เธอก็ชอบเอเลียสนะ เพราะเอเลียสเป็นคนที่น่ารัก เอเลียสมันก็เลยทำใจครับ ระหว่างที่ทำงานก็มีกลุ่มเพื่อนเหี้ยนี่แหละครับ มากวนตีนเอเลียสก่อนที่เอเลียสจะขู่กลับไปครับ เล่นเอาทั้งกลุ่มเวอร์เลยครับ เฮ้ยเอเลียสเปลี่ยนไป หลังจากที่ทำงานเสร็จเอเลียสก็ปั่นจักรยานกลับอพาร์ตเมนต์ที่พักของเขาครับ เมื่อไปถึงที่พักเขาก็เจอสาวคนหนึ่งที่เพิ่งย้ายมาใหม่ ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอน่ะเป็นเพื่อนที่จะอยู่ติดข้างห้องของเขา อยากให้ช่วยยกของขึ้นไปในห้องหน่อย ที่สำคัญครับ เธอคนนี้มีลักษณะนิสัยที่เหมือนกับเอเลียสหมดเลย และทั้งสองเนี่ยก็ทำท่าครับ เหมือนจะตกหลุมรักกัน ไม่นานทั้งคู่ก็ได้คบหาดูใจกัน จบแบบ happy ครับ โดยมีมัจจุราชและพระเจ้าแอบมองเอเลียสอยู่ และนี่ก็คือมหากาพย์ Bedazzled เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับมหากาพย์ Bedazzled ชีวิตคนเราเนี่ยมันก็เหมือนกับในหนังเรื่องนี้เลยนะครับ ในหนังเนี่ยพระเอกมันพยายามที่จะขอพรนู่นนี่นั่นพยายามที่จะเป็นคนที่นางเอกอยากได้นางเอกต้องการ แต่ถ้ามันไม่ใช่อยู่ดี ยังไงเขาก็ไม่รักเราอะครับ คนที่เขารักคุณจริงนะครับ เขาจะยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นได้ครับ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกด subscribe ช่อง JZB และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up.